อ้าวสัญญาณมา
สัญญาณมาฮะ
นะ เริ่มเกมมานี่เปิดฉากมาราชบุรีบุกก่อนเลยครับ
เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนเก่งๆเหมือนกันฮะทางซุด อ้าวแล้วติดอีกแล้วครับมีราชบุรีหลุดมาคราวนี้ขึ้นมาครับสิริโชคกันหนูจ่ายมาให้จิตปัญญาสิริโชคยิงมันซะเลยครับ
โอ้โห น้องแอนฟิลครับ เลนสั้นๆมาปาตินโยเปิดมาแล้วบงจอแล้วบอลข้ามเส้นโอ้โห
อ้าวสวย โอ้ เอาได้ไหมไม่ได้ครับ แต่พอเป็นแบบเนี้ยวานเดอร์บางทีตัวเลือกมันไม่ได้มีไง
นั่นน่ะสิ
แล้วต้องยอมรับว่าเอลก้าเขาก็ฟอร์มดีด้วย
แล้วปีนี้เนี่ยเอลก้ามาดีจริงๆ
ใช่ไง
แต่ว่าลุยขึ้นมาจังหวะนี้ครับราชบุรียิงแล้วก็
มาแล้วครับ
มาแล้วครับโอ้โหต่อเนื่องมาจากครึ่งแรกครับขึ้นนำก่อนครับ 1-0
นี่ไงไทยวานเลอร์เลยจีจะสวนกลับขึ้นมาครับลูกนี้ทะลุมาให้กับเดียโก้ครึ่งอยู่แล้วตะวันยิงโอ้โห
โอ้โห
แต่ตอนนี้สุดเริ่มมาแล้วครับ BG ธิติพันธ์ครับ ออกมาขวาสุด ลูกนี้สวยครับแล้วจ่ายมาจะตอกส้นกลับโอ้โห จะโทษไหม โอ้ยเนี่ยแหละครับแล้วคนยิงเป็นเดียโก้หลุยส์ซานโตครับ
เลยนะฮะ
คนยิงเป็นโอ้
โอ้โห
ยมันไม่เข้าจริงๆครับ
ไม่น่าพูดเลย
โอ้ยกลับมาก่อนใช้จักรพันธ์ครับนี่ฮะครองบอลแล้วครับครองบอลแล้วนาที80เน้นการครองบอลครับคืนกลับมา
โอ้โห
คาราบูเอคืนกลับมาจักรพันธ์ครับจะแอสซิสต์ไหมจ่ายมาโอ้ยชนเรียบโอ้ยไม่เข้าครับโอ้ยบอลไปชนเอาแล้วบอลแถว2ตรงกลางสนามเป็นของราชบุรีเอ้าแล้วแย่งมาได้ครับ
โอ้โห โอ้โห
BG ตะวันจ่ายมาลูกนี้จิโร่ยิงติดเซฟ
โอ้โห ล้ำหน้าด้วยครับ
คืนกลับมาลูกนี้เอาครับมาตรงกลาง คุณดอมครับคุณดอมเก็บบอลได้ นิ่งๆเลยครับ มาอยู่ที่สารปองสุวรรณมาถึงวิกเตอร์
โอ้โห
ไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลยครับ ด้วยครับตอนนี้มาแล้วครับทาง BG เดอซุสเกมมิ่งนะครับบุกจากซ้ายมาขวาครับ BG ปทุมครับ อยู่ที่พีรพงศ์ครับสุมัญญาทะลุช่องโอ้โหแล้วแบบนี้ก็โอ้โหไม่เรียบร้อยครับพีรพงศ์ ออกมาถึงตูเนส ขยับมาแล้วจ่ายสวยครับตะวันชิปมาสิรถยิงซะเลยครับออกไปเอง
แหมเป็น BG ครับที่ได้ฟาวล์
34 นาทีครับ บอลโยนยาวของทาง BG ลูกนี้เก็บสวยครับ สุมัญญาจ่ายโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยไหมมาแล้วครับ1-0
อยากเห็นเขาแข่ง 1v1 นะเขาคอมเมนต์กลับมาว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับทั้ง3ผู้บรรยายที่ดีที่สุดในโลก
เขาชอบพูดแบบนี้นะดีสุดในโลก
โอ้โห อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยเกือบโดนครับอันนี้มีอภิวัตร มาตามเก็บบอลครับยังได้อยู่จิตปัญญาจ่ายขึ้นมาแล้วสิทธิโชค แล้วลูกนี้เอาไปถึงด้วยครับสิทธิโชคยิงโอ้โหก็ยังติดอยู่ครับสมชัยจ่ายไปติดแต่ว่ายังตามมาเล่นได้ไหลเข้าในไปจิตปัญญาวนมาแล้ว
โอ้โห เอา โอ้โห
เปิดเข้าในเอ้า
อ้าว อ้าว
แยกมาได้สิทธิโชคยิงแล้วก็ได้ครับโอ้โหตีเสมอ1-1ครับลูกนี้ราชบุรีตอนนี้ผัดกันแล้วนะครับ
โอ้โห
ไซมอนเดียได้บอลอยู่ตรงกลางครับไหลมาแอนฟิลลงมาแล้วครับให้กับไซมอนเดีย แล้วก็ลูกนี้ครับอภิวัตไหลไปแอนฟิล
อ้าวล้ำ
อ้าว แอนฟิลเมื่อคืนก็คาแอนฟิลไปแล้วครับแต่ว่าปั่นลูกนี้
แอนคูกะแล้วมาแล้วนี่ไง
บอกแล้วครับโอ้โห
โอ้โหดูสักตีครับ ฉลับแล้วเป็นบีจีเก็บได้ครับ อ้าวตอนนี้มึน
นาทีสุดท้ายเอาละครับบุกมาโอ้โห
โอ้โห
เตะทิ้งไปก่อนแล้วก็จบเลยครับ
โอ้โห
มาแล้วฮะเกมสุดท้ายครับ
ครับ
ในประเภทโคออปของคู่นี้นะครับ ก่อนหน้านี้2เกมนี่เซเวียครับที่ใช้ราชบุรีเก็บมาได้แล้ว4แต้มนะครับ
ใช้พีรพงศ์มีตะวันวิ่งควบขึ้นหน้าไปครับตะวันโดนลุมอยู่2คนยังเอาตัวรอดมาได้แล้วจ่ายมาแบบนี้ยิงมันซะเลยยังไปติดเซฟครับสีโรจน์ยังตามเก็บมาได้ทีหนึ่งหลอกสวย fake shot และชิปโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับลูกนี้
เฟอร์รี่ครับโอ้โหตัวทำสกอร์ของทีม
เอาแล้วโอ้โหบีจีมาแล้วครับทางสุดมาใหม่ครับสุดยกมาแล้ว
โอ้โห
2-0โอ้ยไม่ได้ครับ
โอ้เป็นการสกัดออกครับลูกนี้ของทาง BG
<laughs> เขายิงเล่นทางพ่อ
โอ้นึกว่าหายแล้วครับดูฮะยกมาอย่างสวยเลยครับแต่ว่าสุดท้ายไปจิ้มออกก่อนครับ2ครับไม่งั้นนี่โหเกมขาดตั้งแต่ต้นเกม
โอ้ โห
ทำให้ตอนนี้ยังอยู่ในเกมนะฮะราชบุรีของเซเวียครับแล้ว จ่ายตรงนี้บุรีรัมย์มาอ้าว
อ้าว ทำบ่อยจังเลย
2-0 แล้วครับโอ้โหซูสเกมมิ่งครับ
โอ้โห
ขึ้นหน้ามาติดลุกวุดแลนด์ครับ ก็จ่ายเสียเหมือนกันสุมัญญา จ่ายมาสุภศักดิ์ครับไหลทะลุช่องไม่ล้ำหน้าแล้วยิงครับตะวันเอาแล้วครับตะวันยิงเข้าแล้วครับ โอ้แล้วคนเดิมเลยครับ
เฟอร์รี่เหรอ ราชบุรีเก็บมาได้ครับ ตอนนี้ครองเกมได้เยอะกว่าแล้วจ่ายมาสวยครับตรงกลางมีแต่ยิง โอ้โห แล้วตามซ้ำไม่ทันครับ
ก็ติดเหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้ตอนนี้เสียพุทธศิลป์ให้ได้เปรียบไปก่อนครับ
โอ
แล้วบีจีลุยขึ้นมาธิติพันธ์
้
จ่ายมาแล้วเด้งๆอีกแล้วครับเรียบร้อยครับ4-0 ครับ
โอ้สุดยอดครับ นี่มาแล้วครับมาลวนไปหมดเลยครับและดูสวนกลับขึ้นมาของทาง BG ยกมาสวยเหลือเกินครับเจนรบสำเภาดีเจนรบจ่ายกลับมาแล้วจบโอ้โหได้จบสกอร์ด้วยครับ บอลโยนยาวมาของราชบุรีครับเก็บได้ปาตินโยสวยเหลือเกินครับจักรพันธ์มาแล้วครับ59 59มาแล้วครับยิง advance มาแล้วครับมาตามนัดครับลูกนี้
โอ้โห ยิงแบบ
พอหลังลอยแล้วครับหลังลอยมันก็จะโดนแบบนี้ครับแล้วหลอกมาสวยเหลือเกินครับตะวันโคสุโพจ่ายมาโอ้โห
โอ้โห
อ้าว
อ้าว
จุด
แบบนี้นี่
โอ้
โทษครับ
จุดโทษนะครับ
เจอกับทางคุณต้นไดคิลเลอร์ครับใช้ฟาฮัตโกบีจี
ปัด
แล้วย่องมายิงโอ้โหเอาติดเซฟ
โอ้โหอ้าว
แล้วเคลียร์มาได้ครับโอ้สองจุดโทษไม่เข้าแล้ว
โอ้โห หนึ่งครับแต่ว่าผู้รักษาประตูพุ่งแล้วนะฮะแต่ว่าบอลไปติดขา
มาครับ เปิดยาวๆมาครับ BG เดซุสเกมมิ่งวิ่งเบียดกันอยู่เอาแล้วได้บอลซะด้วยครับ แต่เรียบร้อยครับ จบครับ